Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy
เอาวางลงก่อนวางลงก่อน
birthday. Happy birthday to you.
เดี๋ยวก่อนสุขสันต์วันเกิดน้องเพชรน้องพลอย ไหนไหนวันเกิดใครวันนี้
ให้เจ็บน้องไปครับ
นี่น้องวันเกิดน้องอะไรอีกคะ
กดดูครับ
โอเคอะยังไงอีก Happy birthday
ให้ปิดจ้า
ฮะให้ปิดไหม
ให้ปิด
ให้ปิดไฟเหรอลูกอ๋อ
ใช่
ปิดไฟก่อน วันนี้
ขอ
วันเกิด
ขอบคุณ คุณค่ะ
พี่พลอย
โอ้ย
น้องเพชร ครบสามขวบ
เขาสองเรือ
พอด
อืม
ี
นี้
หนูขอ
ขอ
ให้แม่แอน
แม่
ให้พ่อบอย
ให้พ่อ
มีงานเยอะๆสุขภาพแข็งแรง
เยอะเยอะๆ
ให้ย่าแตน
ให้ยาแต่
ให้ยายแตน
ให้แต่
ให้ตาเล่
ให้ตาเล่
และทุกคน
ให้ลูกคุณ
และบ้านฮัก
นะคะ
น้องเพชร น้องพลอย
น้องเพชรน้องพลอย
พี่พลอยน้องเพชร
พี่พลอยน้องเพชร
ขอให้มีความสุข
ให้
สุขภาพร่างกาย
ร่างกาย
แข็งแร ง
แรง
หนูจะเป็นเด็กดี
เป็นดี